สมัยพี่อ่ะ คนที่เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬารู้จักไหมน้องรู้จักไหม เออ เพื่อนๆก็ล้อกันว่าจบมาเป็นครูพละเหรอ <laughs> คือถ้าถ้าแบบว่าอยากเข้าจุฬานะสมัยรุ่นพี่เนี่ยนะ โดยที่ไม่ ไม่ไม่ติดกับว่าคณะอะไรนะฮะเออแต่ว่าเนี่ยฉันจะต้องเรียนจุฬาให้ได้อะไรเงี้ยอาจจะเรียนไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เข้าวิทยาศาสตร์การกีฬา อืม เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีงาน <laughs> จบมาคือเป็นครูพละ นะฮะเหมือนเหมือนกับอีกอีกวิชาหนึ่งก็คือ เอ่อสมัยนั้นเขาเรียกว่า สหเวชหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือ เรียน เรียนแบบว่าดูแลผู้สูงอายุอ่ะเออแล้วก็เราก็ล้อกันว่าถ้าเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาคือจบมาเป็นครูพละใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเรียนไอ อีกอันหนึ่งอ่ะคือจบมาเป็นหมอนวด <laughs> คือแบบดูแลคนแก่กายภาพบำบัดอะไรเงี้ยเออเราก็ล้อกันว่าเป็นหมอนวด แต่ว่าปรากฏว่าในในยุคนี้เพื่อนพี่เนี่ยที่เรียนสองสิ่งเนี้ยทุกวันนี้คือรวย คิด ได้ค่าแรงเป็นรายชั่วโมงนะฮะเออ คิดค่าแรงเป็นรายชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะโลกมันเปลี่ยนไป เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเรียนอะไรเราก็ต้องมองว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง โลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงอย่างตอนเนี้ย เราเข้าสู่ โลก ไอ ที นะเทคโนโลยีเนี่ยเต็มตัวนะฮะคือเราผ่านโลกวิทยาศาสตร์มาแล้วแหละ เราอยู่ในโลกวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะแล้วก็อยู่ในโลกเทคโนโลยี แล้วก็ต่อยอดในโลกเทคโนโลยีก็คือการสื่อสารว่า network นะฮะ social network อย่างเงี้ยเพราะนั้นน้องจะเห็นว่า โควิดเนี่ยมันแยกมนุษย์ออกเป็นสองกลุ่มเลย ถ้าเราสังเกต คือกลุ่มที่ เท่าทันหรือว่าพร้อมที่จะพัฒนาเรียนรู้นะครับเนี่ยเราก็มาเรียนออนไลน์มาคุยออนไลน์มาสอนออนไลน์ได้ใช่ป่ะ มีอุปกรณ์มีคอมพิวเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกับมนุษย์อีกกลุ่มนึง หรือว่างานที่มนุษย์อีกกลุ่มนึงทำคือมันเป็นงานที่ไม่สามารถที่จะทำออนไลน์ได้ ต้องไปเจอหน้ากันหรือว่ายังไงก็ต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยชีวิตก็จะลำบากขึ้นทุกวันเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะฮะ แล้วเทรนด์มันก็จะ ไปทางออนไลน์มากขึ้น เพราะทุกวันนี้ทุกคนมีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ในที่นี้คือมือถือนะครับ มือถือวันนี้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์สมัยพี่อายุเท่าน้องอ่ะ เยอะแยะเลยเป็นร้อยเท่า เป็นร้อยเท่านะครับเมื่อก่อนนี่คอมพิวเตอร์เท่าไหร่ แปดร้อยเมกะเฮิรตซ์อ่ะ ตอนนี้มือถือก็เป็นกิกแล้วอ่ะเออ แล้วก็มีต้องสี่ห้า core แปด core อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเมื่อก่อนมี core เดียว นะฮะแรมก็นับแบบสี่เมกอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แรมเท่าไหร่อ่ะสี่กิกใช่ป่ะแปดกิกสิบสองกิกใช่ไหมเดี๋ยวนี้เออนะฮะ ตอนนั้นเราเข้าสู่ยุคเนี้ยเต็มตัวละเราก็จะต่อยอดไป เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แต่ถ้าเราจับทางได้เรารู้ได้เราก็จะไม่เลือกเรียน อันที่ เขาไม่ฮิต ก็อย่างเช่นอะไรอะวารสารศาสตร์อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีใครทำแล้วถูกป่ะ หนังสือเขาไม่ทำแล้วเนาะเขาทำอีบุ๊กใช่ไหม แต่จริงๆศาสตร์พวกนี้นะ มันยังจำเป็นนะเพราะอะไรรู้ป่ะมนุษย์ยังต้องสื่อสาร มนุษย์ยังต้องสื่อสารกันเพียงแต่ว่าวิธีการมันเปลี่ยนนะครับ วิธีการมันเปลี่ยนจากที่เราเมื่อก่อนเราสื่อสารกันผ่านตัวอักษรใช่ไหมเนี่ยมันเปลี่ยนว่าเราสื่อสารกันผ่านหน้ากล้องอย่างเงี้ยผ่านวิดีโอคอลอย่างเงี้ยนะฮะอืมภาพและเสียงไปพร้อมกันแต่ว่าหลักการทุกอย่างมันมันก็เหมือนเดิม เพราะนั้นเอาจริงๆแล้วพี่ก็มองว่าคณะพวกอะไรนะสื่อสารมวลชนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะยังจำเป็นนะแต่ว่ามันก็ลดน้อยลงไปแล้วก็คนที่เรียนจะเรียนแบบโบราณไม่ได้แล้วถูกปะ อืมคนที่เรียนต้องเรียนแบบ สมัยใหม่อ่ะคือเอาความรู้พื้นฐานแล้วไปต่อยอดกับเทคโนโลยีที่มันมี นะครับสิ่งที่โลกเป็นอยู่ จริงๆทุกๆวิชาชีพในปัจจุบันเนี้ย เอ่อการเรียนที่มหาวิทยาลัยอ่ะมันแทบจะไม่ตอบโจทย์เลย หมายความว่าน้องเรียนจบมหาวิทยาลัยใช่ไหมอาจจะได้เกียรตินิยมอาจจะได้ เอ เยอะเอ่อเกรดเฉลี่ยใกล้สี่ สามกว่าอะไรเงี้ย แต่พอไปทำงานอ่ะ ก็ต้องเรียนใหม่อยู่ดี นะฮะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญในการที่เรียนมหาวิทยาลัย ก็คือความสามารถในการเรียนรู้นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอ่านแล้วเข้าใจด้วยตัวเองถ่ายทอดได้เอาไปใช้ได้จริงสิ่งเหล่านั้นก็คือสิ่ง เนาะเพราะนั้นจริงๆแล้วเรียนอะไรก็ได้หมด เออแต่อย่างหนึ่งนะถ้า วันนั้นคุยกับ น้องเราเห็นบอกว่าจะเรียนกฎหมายนะคนเรียนนะ เออน้องเราเล่าให้ฟัง กฎหมายก็น่าเรียนนะอืมเพราะว่ายังไงมันจะอยู่ตลอดไปเหมือนนักบัญชีนะครับ อย่างบ้านพี่เนี่ย ไม่มีคนเรียนกฎหมายเลยทุกวันนี้ถ้าเรามี อะไรที่ต้องขึ้นขึ้นศาลอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ไม่ถนัดเลยนะฮะอย่างที่เราจบวิศวะนะน้องชายเป็นหมอ น้องอีกคนนึงจบการเงิน เราไม่ค่อยรู้กฎหมายถ้าเป็นเรื่องกฎหมายพี่ว่าน้องคนเล็กที่คงเก่งสุด <laughs> แต่ก็ไม่ใช่สายตรงแล้วก็ไม่ใช่นักกฎหมาย อะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็ลองลองลองพิจารณา